สวัสดีครับ วันนี้ G Arvee สัญจรนะครับ มาอยู่ที่อำเภอสาริกานะครับ จังหวัดนครนายกกับพี่ประนอมนะครับ พี่ประนอมมีปัญหาสุขภาพเรื่องข้อเข่าเสื่อมนะครับ เดี๋ยวมาพบกับพี่ประนอมกันสวัสดีครับพี่ประนอมครับ
สวัสดีค่ะ
พี่ประนอมมีปัญหาเรื่องสุขภาพเข่าใช่ไหมฮะเป็นมานานยังครับพี่ประนอม
เข่าเสื่อมค่ะ ก็เป็นมา2-3 ปีแล้วค่ะ
2-3 ปีแล้วรักษามาตลอดไหม
อืมจ้ะ จ้ะรักษามาตลอด
อาการเป็นยังไงพี่เบื้องต้น
ก็มันปวดค่ะ มันปวดเนี่ยหมอเขานัดให้ผ่า
จ้ะ
เออเลย
นัดให้ผ่าเลย
เลยก็
เป็นสองข้างหรือเป็นข้างเดียวพี่
ทีแรกมันเป็นข้างนี้ต่อมาก็เป็นอีกข้างนึง
จ้ะ
อืม
อ๋อเป็นไล่ๆกันเลยไหมหรือว่า
จ้ะ
มากันนานมันห่างกันนานไหมสองข้างเนี่ย
ห่างกันนานเหมือนกันเนี่ย
เหรอครับ
จ้ะ
แล้วก็คุณหมอให้ยามาทานตลอดใช่ไหม
ให้ทางตลอดเลย
จ้ะ ท้ายสุดนี้จะให้ผ่าเลย
อ๋อ
จ้ะ
เลยไม่ยอมผ่า
กลัว
เลยมาเจออาจารย์
จ้ะ
ได้ยาดี
อ๋อ
จ้ะ
มาเจอเจียวี่ตัวนี้
จ้ะมาเจอตัวนี้ก็ดี
นะครับ จ้ะแล้วทำไมถึงได้ตัดสินใจซื้อเอาถามก่อน
อืม
มันเกิดอะไรขึ้น
ก็ฟังในวิทยุอะค่ะ
ฟังในวิทยุ
แต่ดีเขาว่าดีก็
ครับ
ลองดูก็ดี
ก็เลยเชื่อ
จ้ะ
ลองซื้อมาทานตอนที่ซื้อมาทานซื้อกี่กล่อง
จ้ะ อ๋อประมาณ2 กล่องแล้วค่ะ
ซื้อมา2กล่อง
จ้ะ
นะครับแล้วทานยังไงตอนทานเริ่มแรก
ก็ เริ่มแรกก็ทานกินข้าวแล้วก็ทาน2
จ้ะ
เม็ด
2 เม็ด
กิน2 เม็ดนะ
อ๋อวันละ4 เม็ด
จ้ะ
จ้ะแล้วอาการที่บอกปวดเข่าเนี่ยรู้สึกดีขึ้นภายในกี่วันเนี่ยนี่ทานมากี่กล่องแล้ว
ก็ตอนนี้ก็มีปวดนิดหน่อยนะแต่ก็ดีขึ้นอ่ะขับถ่ายก็ดีขึ้น
จ้ะ มันเบาขึ้น ขับถ่ายดีขึ้นนะครับทานมากี่วันแล้วพี่ประนอม
อืมจ้ะ เพิ่งมาทานมา3-4 วันนี่ค่ะเออจ้ะดีอ่ะมันดีค่ะ
3-4 วันนี้เอง อ๋อแล้วบอกได้ข่าวว่าคุณหมอบอกไม่ต้องผ่าแล้ว
ไม่ต้องผ่าแล้ว
ไปตรวจมาแล้วเหรอ
จ้ะไปตรวจมาแล้วบอกหมอไม่ต้องผ่าเพราะว่า
หมอบอกไม่ต้องผ่า
บอกไม่ผ่าแล้วว่างั้นไง
ฮ่าหมอพูดเองเลยนะ
จริงๆอืมจ้ะจ้ะ
อ่ะแล้วทำไมตอนนั้นยังให้จะให้ผ่าล่ะ
ไม่ผ่าด้วยตอนนั้นตอนผ่าก็กินยามาตัวนี้มาตลอดแต่ก็ดีขึ้นอืม
เหรอครับ จ้า พอทานตัวนี้ได้3 วัน
จ้ะ
วันละ4 เม็ดใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะ จ้ะ
3 วันไปหาหมอหมอบอกไม่ต้องผ่าเลย
จ้ะ
หมอเอ็กซเรย์หรือหมอยังไงดู
อ่า ก็หมอเอ็กซเรย์หมอสมพงษ์อะนะ
อ๋อ
อืม
คุณหมอเอ็กซเรย์แล้วก็เอาผลเอ็กซเรย์ดู
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็บอกไม่ต้องผ่า
ไม่ต้องผ่าก็ดีใจบอกไม่ผ่าแล้วลูกก็ดีใจด้วย
โอ้ยรู้สึกดีใจเลยใช่ไหม
อืมดีใจจ้ะ
โอ้ยก็เพราะอะไรเพราะตัวนี้ถูกไหมฮะ
จ้ะ
นี่นะยืนยันว่าไม่ได้ทานตัวอื่นนะ
จ้ะ
ทานยาคุณหมอกับเจียวี่ตัวนี้เท่านั้นเอง
จ้ะจ้ะ
แล้วเพิ่งทานไปแค่3 วัน
จ้ะ
หาหมอหมอบอกไม่ผ่าแล้ว
<laughs> มาเจออาจารย์น่ะเจอดีจ้ะ
โอ้ย
อืม
ดีใจมากไหมถามจริงๆดีใจมากเลยนะ
ดีใจจ้ะดีใจ จ้ะจ้ะ
โอ้ยมั่นใจเลยนะพี่ประนอมนะว่าตัวนี้แน่นอนไม่ได้ทานตัวอื่นใช่ไหม
เอาทานวันแรกนี่พูดตรงๆนะไม่โกหกหรอก
จ้า จ้า
หลับนอนดูทีวีหลับ จน5 ทุ่มหลานเรียกหลับไม่เคยหลับแบบนี้
จ้า จ้า
โอ้โหหลับดี
2 เม็ดแรกใช่ไหม
นะจ้ะเอาจริงๆไม่โกหกจ้ะเรื่องจริงเลย
ที่หลับแบบเนี้ย นะครับ
จ้ะ
นี่ยืนยันจากปากผู้ทานจริงๆนะครับ
จริงๆยังไม่โกหกเลยค่ะเนี่ยหลับจริงๆ
จ้า จ้า ถามอีกคำหนึ่ง เจอดีผลิตภัณฑ์ดีๆอย่างนี้แล้วนี่จะทานตลอดไปไหมพี่
ก็ว่าจะทานนะ
จ้ะ
<chuckles>
ตอนนี้ขึ้นกล่องที่2แต่ยังไม่หมดยังซื้อมา2 กล่องยังไม่ได้หมดเพิ่งทานไปแค่3วันเอง
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
6 เม็ดเอง
จ้ะ
ใช่ไหมเพราะว่าวันไม่ใช่6เม็ดสิ3 4 12 เม็ดเพราะวันละ4เม็ด
จ้ะ จ้ะ
นะครับนี่ก็เป็นเสียงยืนยันจริงๆนะครับจากพี่ประนอมนะครับ
จ้ะ <chuckles>
ที่อำเภอสาริกาเนาะจังหวัดนครนายกนะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องการปวดเข่านะครับเป็นข้อเข่าเสื่อม
จ้ะ จ้ะ จ้ะข้อเข่าเสื่อมแล้วเป็นข้อตามนี้ด้วย
นะครับทั้งสองข้างเลย อ๋อเป็นข้อตามข้อทุกข้อเลย
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
นะครับ
เป็นข้อนิ้วล็อกก็เป็น
เบา เอานิ้วก็เป็นด้วย
ด้วย
แล้วมันดีขึ้นหรือยังตอนนี้
ก็ตอนนี้ไม่ปวดนะ
ไม่ปวดแล้ว
ยังต้องเป็นดึกๆมันเป็นดึกๆจ้ะ
อ๋อมันเป็นดึกๆแต่ก็รู้สึกดีขึ้นทุเลาลง
จ้ะดีขึ้นจ้ะ
นะครับเข่านี่เห็นชัดเลย
จ้ะเข่านี่ดี
แล้วตรงข้อศอกล่ะดีขึ้น
ก็เป็นเขาว่ากินยาแล้วมันขับเขาว่าอย่างนั้นเนาะ
จ้าจ้าโอ้3
จ้ะ
วันไม่ต้องผ่าแล้วนะเอาแล้วครับวันนี้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังนะครับวันนี้มากันสดๆเดี๋ยวนี้เลยนะครับแล้วก็สัมภาษณ์กันเดี๋ยวนี้ไม่ได้เขียนสคริปต์ไม่ได้อะไรกันทั้งสิ้นนะครับเอาความจริงมาคุยกันเลยนะครับ
ไม่ผ่าจ้ะ จ้ะ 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 เรื่องจริงค่ะ
ก็ เรื่องจริงนะครับยืนยันเลยเห็นไหมครับนี่ครับท่านผู้ชมครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะครับแต่อันนี้เป็นเสียงยืนยันจากพี่ประนอมจริงๆที่ทานไปแค่4วันนะครับวันละ4เม็ดก็12เม็ด4
จ้ะ
32เข่าไม่ต้องผ่าแล้วนะครับจากที่ต้องผ่าเข่าไม่ต้องผ่าแล้วดีใจมากนะครับวันนี้ผมและพี่ประนอมก็ต้องกราบลาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับลองดูครับเผื่อจะเป็นบุญนะครับได้ทานแล้วอาจจะดีขึ้นอย่างที่พี่ประนอมได้รับในการทานผลิตภัณฑ์
จ้ะ
Garvee ตรงนี้นะครับวันนี้ผมเสนีอำนวยผลและพี่ประนอมกราบลาไปแล้วนะครับขอบพระคุณครับที่รับชมครับสวัสดีครับ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับพี่ประนอมครับ
สวัสดีจ้า